สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้สีจะพาศรีจันทร์มาเล่นน้ำแต่ศรีจันทร์ไม่เล่นไม่เล่นน้ำครับ ศรีจันทร์หนาวมั้งครับ ศรีจันทร์คงหนาว เล่นสระน้ำกำไทยมากับคุณแม่แดงคุณแม่สวัสดีหน่อยวะ คุณแม่ไปทำอะไร ศรีจันทร์เดินไปไหนครับโอ้โห ผูกโซ่ยางยาววันนี้ ไม่เล่นน้ำหรอกขอหนาว ดูกันครับว่าศรีจันทร์จะเล่นน้ำหรือเปล่าเพราะว่าตากแดดนะครับเล่นน้ำ แม่หวัดดีวะ
สวัสดีจ้า เป็นสุภาพ ค่ะ
อะไร สวัสดีครับ ศรีจันทร์ถอย จะเดินไปไหนมันเดินไปวันนี้เราอยู่บ้านเนี่ยเราอยู่แถวๆบ้านเนี่ย วันนี้เราเล่นน้ำ เล่นน้ำให้ เอฟ ซี ดูหน่อยว่ามีความสุขหรือเปล่า อย่าบอกนะว่าหนาวโอ้โหกลัวน้ำศรีจันทร์กลัวน้ำครับ ทำอะไรอ่ะศรีจันทร์ทำอะไร ฮะ ถอย เอา กลัวน้ำจะวิ่งขึ้นน้ำนะครับจะวิ่งขึ้นแล้วครับ ศรีจันทร์กลัวน้ำครับจะวิ่งขึ้นน้ำแล้ว ศรีจันทร์จะไปไหน Where are you going? วันนี้ปลูกโซ่ยาวมากครับไม่ใช่เล่นน้ำ นางมันเล่นครับโอ้ย ขับย้อนแสงครับ นี่ครับ มานี่เอ้ามานี่ จะเดินไปไหนศรีจันทร์มานี่ ต่อโซ่ มันต่อโซ่ ต่อโซ่นะ ในที่สุดผมก็พาศรีจันทร์เดินเที่ยวมาคนเดียวได้ครับ นางเริ่มเรื่องแล้วครับ วันนี้ อะไรอ่ะกินกินอะไรกินหันหน้าหนีผู้บ่าวมานี่กินด้วยกันนี่ โอ้ผู้บ่าวน้อยเจริญ ผู้บ่าวน้อยเจริญเออยังกินยังผู้บ่าวกินหนึ่งกินเลยเออผู้บ่าววิ่งตามเรา อ้าวแม่ศรีจันทร์ไม่ให้ครับศรีจันทร์หนี หนีโอ้พันต้นไม้ครับโซ่พันต้นไม้ศรีจันทร์โซ่ยาวมาก อ้าวเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าดีกว่า เขาจะทำจังไดเสียจังไดเจริญเจริญ นี่นี่บางนั้นนี่ เอา ให้น้องกินด้วยกินเลยของเองต้นอย่างใหญ่ อืมเป็นไรพอใจอะไรเจริญ ดาพี่ศรีจันทร์เลยเจริญ ศรีจันทร์เห็นแก่ตัวเนาะ ศรีจันทร์นี่กินอย่างเดียว ต้นหนึ่ง น่าน่าเออเจริญไม่มีเพื่อนไม่ไม่เคยมีเพื่อนเข้ามาหาครับเจริญ อยากลองสัมผัสดูครับ สัมผัสดูเขาจะเป็นยังไงเนาะเจริญนี่
เจริญจะกินนมสีจันแล้ว
กินมันนะครับ ตัวกับใหญ่เท่ากันแล้วครับ อีกสองสามปีก็โตกว่านี้ครับเจริญ ศรีจันทร์ก็จะโตกว่านี้ครับ พาศรีจันทร์ไปเล่นน้ำนางก็ไม่เล่นนะครับนางหนาว ลมพัดตึงพัดตึงทั้งวันทั้งคืนนะครับ อาเจริญจะทำอะไรอ่ะเจริญ สาแต่นุ่มเขาจังไรคัก จังไรคัก สาแต่นุ่มเขา เจริญนี่ เจริญเจริญ ฮะ เขาจังได้พวกไว้น้ำเสา
เด็กน้อยหัวมันออกกันเด้น่ะ
ฮะ อุ้ยออกซ้ำนี่เอง <laughs> เขาว่ากระดอกกาเที่ยออกแล้วเขาว่าเดี๋ยว เจริญจัดการเลยเขาว่าอย่างเงี้ย อ่าถอยถอยสิจันพันต้นไม้อ่ะ ถอย พาไปหาวันวันวันทำหนักทำแรงครับแทงสีจันด้วยครับต้องพามาหาช้างเล็กๆก่อน ใจดีครับขวาครับ ที่เหลืองก็สงสัยไม่กินหญ้านะครับสงสัย อะไรเขา สงสัยอะไรพี่สีจันสีจันก็โอ้กินแล้วครับกินต้นสับปะรดแล้ว สีจันก็กินอย่างเดียวสีจัน <laughs> อ๋อมาดูแล้วครับ จีเหลินวนซ้ายวนขวา จะทำอะไรกันแน่จีเหลิน สีจันถอยสีจันถอย
โอ้ยน้อยกว่าเลยมันคุยมาหันมันบ่ใหญ่เลยพี่ตัว เออมันหลังเลยจอยน้องสองเลยทีนี้ โตมันถอยมา
อ่า จิเหลินทำอะไรโซ่มีมีปัญหาอะไรโซ่สีจันทร์ครับจิเหลินนี่ ดึงให้สีจันทร์เข้าไปหา สีจันทร์ไม่เข้าครับอืม อ่าจิเหลิน จะเดินมาทำไมจิเหลินเดินมาทำไม อ๋อ อ๋อถอย ถอย จิเหลิน จิเหลิน อะไรครับนี่โอ้ยถอยแล้วถอย ถอย อ้าวจิเหลินมีเสียงนะครับ เอฟเอฟเอฟ จิเหลินเรียกให้พี่สีจันมาเล่นด้วยถูแล้วครับถูโอ้ต้นไม้โยกเลยครับต้นต้นอะไรต้นสะเดา ต้น ไม่ใช่ต้นสะเดาต้นอะไรครับ เป็นรอยจิเหลินแทงอ๋อต้นอันนี้ต้นมะกอก รอยจิเหลินแทงกิน เรียกกันจนพอเปียกหายหมดเลยครับข้างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวพี่สีจันก็ จับปากครับมา จับปากแล้วโอ้จับมือจับงวงกันโอ้จุ๊บจุ๊บงวงกันนะครับ ดูดิครับ จุ๊บจุ๊บงวงกัน ทักทายกันแล้วครับทักทาย หลังจากที่กินอิ่มพอสมควร อ๋อทักทายกันจิเหลินก็จับหัวครับจิเหลินจับหัว จับหูดึงเลยจิเหลิน <laughs> จับหูดึงเลย จิเหลินทำอะไรครับจิเหลิน สีจันชอบอ่อยครับสีจัน จิเหลินก็อะไรครับ จิเหลินทำอะไรเหมือนโบบานนะครับ งานยังเล็กอยู่ อ่า โอ้แอปแอป ลองเรียกสีจันทร์ให้ไปเล่นด้วยครับจิเหลิน สีจันมานี่เดี๋ยวพันต้นไม้หู เดี๋ยวพันต้นไม้มานี่ถอย มานี่เดี๋ยวพันต้นไม้ นั่นแหละ ผูกไว้อยู่สอต้นนู้นนะครับแต่นางเดิน พาดต้นไม้มาแล้วครับ เลยบอกให้นางถอยเผื่อจะได้พันเดี๋ยวมันจะพันต้นไม้ครับ จิเหลินทำอะไรจะกินนมเขาเหรอจิเหลิน จิเหลินจะกินนมแล้วเหรอ กินนมสีจันแล้วครับจิเหลิน <laughs> จิเหลินกินนมสีจันครับ อาจถ่ายไม่เห็น ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับ อ่าสีจันก็ อ่า อ้าว ค่าเสียงเดียวกันครับ อันหนึ่งแอคอันหนึ่งแอปแอป อ่าเจริญจะกินนมสีจันครับ ยังเด็กอยู่ครับเจริญปีกว่าครับ อ๋อมาพันโซพันกันแล้ว โซพันเนอะมา โซพันกันแล้ววัดที่นี่ โซพันกันแล้วครับเดี๋ยวปลดโซ่สีจันนะครับ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราชาวช้างนะครับ ขอขอบคุณครับ